สวัสดีครับพี่น้องครับตอนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องผม นะครับ มื้อนี้ดาบแอครับพี่น้องผม
เออใครอยู่
<laughs> ยังช่องเกษตรบ้านเฮานะครับ ตอนรับพี่น้อง เข้าสู่ช่องเลยครับเด้อ
มันใครเลยอ้วน
นำพาพี่น้องนะครับมื้อนี้ มาเบิ่ง ไปเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะซึ่งเป็นเศษไอสัตว์เศรษฐกิจ กำลังมาแห้งครับพี่น้องผม อันนี้เพิ่นเลี้ยงไข่อยู่สองขีดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเลี้ยงไข่อยู่สองขีดนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปชมเบิง อันนี้อยู่ บ้านหนองอาล่างตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับพี่น้องผมนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเด้ออยากเลี้ยงนะครับยัง อยาก ไอ้แนมหาอาชีพเสริมเด้อครับเด้อเลี้ยงง่ายๆครับพี่น้องผมนะครับนี่ไปกินหญ้าอย่างเดียวน้ำในบ่ต้องหัวอาหารบ่ต้องครับ เดี๋ยวครับผมสิพาหูจักกับเจ้าของอันนี้เพิ่น อันนี้เป็นอัน ตัวอยู่บ้านนี่ครับนี่ตัวอยู่หน้าเพิ่นอีกนะครับอยู่หน้าพุ่นเป็นสิบกระสังครับอยู่พุ่นแบบเดียวกันเบิดนะครับ
แต่นะก็จะอ้วน
ถ้าพี่น้องสนใจครับเดี๋ยวจังผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับพี่น้องผมนะครับนี่ครับเจ้าของเพิ่นผู้เบาเกษตร เบาอันนะครับ
สวัสดีครับ
บ้านน้องอลางครับผมสวัสดีครับนี่ครับพี่น้องผม นี่แหละครับอาหารเพิ่น
อาหารเพิ่นก็หญ้าหวานครับหญ้าหวานแม่
หญ้าบ้านนี่บ่
แม่นหญ้าหวาน
เขาเอาหญ้าอย่างอื่นให้กินได้บ่
ได้แต่ว่าหังเพิ่นหังสิ
ตีแหน่จังหน่อย
แม่นอยากตีแล้วก็อยากโตบ่บ่ค่อยใหญ่
ครับพี่น้อง บานี้อัน ผลกระทบมันก็จังซั่นบ่
แม่น
มันสิโตบ่
แม่น โตบ่ค่อยใหญ่อันนี้คือเพิ่นล้างหญ้าเพราะว่าหญ้าผมเบิดช่วงว่างหั้น้
โอ
ถ้าแม่นเพิ่นบ่ล้างหญ้าน่ะบ่โอ้ยใหญ่
ตัวใหญ่แม่นบ่
ขนาดแม่นแม่นมันใหญ่กว่ากว่านี้ตัวเลี้ยงชุดแรกนั่นโอ้ยตัวตัวบักใหญ่หนึ่งส่ำตั๊กแตน โม่ใหญ่บ้านเฮานั่นติอันนี้มันยังหลอดอยู่นี่เพราะว่ามันล้างหญ้า
โอ้มันล้างยากบอกง่ายๆคือ
แม่น
มันมันบ่แม่นอาหารเพิ่นมักเบิ่นเถาะ
แม่นแม่นแม่น
ซ้ำคนกินข้าวแต่กับแจ่วจังซี่เนาะ
แม่น ให้ได้กินกับก้อยซี้นก็สุดยอดเท่านั้นแหล้ว
กับ อย่างขี้ได้ก็กินกับก้อยเนื้อ
แม่น
ต้มไก่ไปซั่นเนาะ
แม่น
อาหารมักๆ
เอามันใหญ่ใหม่ๆมันมีตัวใหญ่เลย เอาโอ้ยรุ่นนี้มัน
เพิ่นมาล้างหญ้าว่างหั้น
โอ้กินหญ้ากินหญ้าบ่
กินหญ้าบ่ถูกสูตร
บ่ถูกสูตรบ่บ่แม่นแนวมักก็บ่ใหญ่เนาะโอ้ยบ่แม่นธรรมดาเนาะนี่เนาะ
แม่น กินหญ้าโปรตีนน้อย
มันหยา
สุดยอดสุดยอด
ถ้าได้กินแต่หญ้าหวานนั่นโอ้ยสุดยอดเลยความใหญ่
ตั๊กแตน
โตใหญ่
พันธุ์หยังก็คือนี่เราต้องให้น้ำเราต้องให้น้ำบ่
น้ำหนักดี บ่บ่บ่ได้กินน้ำกินแต่หญ้า
น้ำบ่ต้องเนาะ กินแต่หญ้าอย่างเดียว
แม่น
ตัวนี้ถ้าว่าเราเสริมหัวอาหารนำสิเป็นได
เสริมหัวอาหาร
แม่น
กินกินดีอยู่
กินดีแม่นบ่แต่ว่าสิบ่ทนเนาะ
กินดีแม่นแต่ว่าหั้นบ่ทนบ่แนะนำนะ
<laughs> กิน
บ่แนะนำเพราะว่าอยากให้เลี้ยงแบบประหยัดต้นต้นทุนที่สุด
กิน ธรรมชาติ เออประหยัดต้นทุนเนาะ
เพราะว่าให้ให้เพิ่นได้กินหญ้าอย่างเดียวก็ใหญ่ใหญ่แล้วหัวอาหารนี่บ่จำเป็น
เออ แต่ว่าคันเราเสริมเนี่ยก็สิดีคือกัน
แม่นแม่นเสริมแหน่ก็ดีคือกันเป็นรำเป็นหยังเรานี่ล่ะเสริมเอา
ลาบงัวบ่เนาะไม่กินขี้ใหญ่เนาะ
<laughs>
นี่ครับพี่น้องครับโอ้มีแต่แต่ซ่อนเด้อครับพูนครับอยู่นี่จะขีดกว่าไข่มันนี่
ประมาณสองขีด
ไข่สองขีดเนาะโอ้ย
แต่ว่าเพิ่นก็อันนี้ไปนำนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นเจอพายุกระหน่ำว่างหั้นนี่เพิ่นน็อก
ตาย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  โอ้นอกนอกนอกไปนำบ่
แม่นน็อกไปนำจั่งว่าเพิ่นเหลือส่ำนี้ เจอพายุใหญ่เข้ามาว่างหั้นนี่
ที่เฮาเลี้ยงนี่ปัญหามันคืออีหยังเนี่ย
ปัญหามันบ่หลักหลักเลยก็คือสภาพอากาศ
สภาพอากาศ
แม่น
ตัวนี้เฮาต้องเลี้ยงให้
ต้องให้เลี้ยงในที่โล่งในที่โล่งแจ้ง แต่ว่าหั้งแดดจัดบ่ผิด
แดด บ่ผิด
แต่ว่าถูกฝนผิด ผิดแรง
โอ้ถือขวดเปียกนี่ไปบ่ได้
แม่นแม่นไปบ่ได้น็อก
นอก สั่นงักๆเข้าโลดบั่นเถาะ
แม่น เพราะว่าอากาศมันแปร
<laughs>
ถ้าอากาศแปรปรวนนี่ก็อีกปัญหาหนึ่งคือคือกัน ถ้าอากาศแปรปรวน
โอ้จั่งซี้เราต้องเอาไว้หม้องโล่งๆบ่ฮึให้ลมเป่า
แม่นแม่น แม่นโล่งโล่ง
เนาะ ถ่ายเทอากาศ
โล่งโล่งเฮ็ดเฮ็ดโล่งโล่งเอาผ้ายางคลุมดีดีบ่ให้ฝนสาดถูกเพิ่น แต่ว่าถูกแดดบ่เป็นหยังช่วงเพิ่นใหญ่แต่ว่าช่วงเพิ่นน้อยก็ระวังแดดแหน่จักหน่อยมันร้อนแรงเพิ่นสิตาย
บาดนี้อั่นขี้มันนี่เราต้องเอาออกซุมื้อเนาะนี่เนาะเอาออกซุมื้อบ่
แม่นทุกมื้อออกทุกมื้อตายนำทุกมื้อคือกันเพราะว่าอากาศเพิ่นบ่เป็นใจช่วงช่วงหน้าฝน
เออ นี่ๆนอกนอกก็มีหน่อยเนาะ
แม่นน็อกมันน็อกกันก็มีตายก็มี
เว้าง่ายๆคือมันอื่นเนาะ
แม่นแม่นมันมันมันชื้นมันอึน
มันอื่นแล้วบาดนี้ แล้วขี้มันก็สิเป็นแก๊สเป็นหยังขึ้นจั่งซี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นขี้เพิ่นก็เป็นแก๊สเพราะว่าขี้เพิ่นเพิ่นขี้ออกมาเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้แห้งเลยเนาะเพิ่นก็เปียกเปียกบัดนี้พออากาศมันชื้นนำมันก็มาสะสมกันเกิดกงเกิดแก๊สแล้วก็น็อกตายเป็นธรรมดาของของเพิ่นนั่นล่ะ
เออ โอ้ เหม็นแค้นขี้เจ้าของจนตาย
แม่น <laughs>
<laughs> แค้นขี้จนตายโอ้ยขนาดตั๊กแตนยังนอกคันแม่นคนบ่นอกแต่แต่
<laughs>
<laughs> นอกเบิดแล้วนี่โอ้ยโพดโพดครับพี่น้องผมอันไผอยากเลี้ยงนี่ไข่มันนี่จั่งใดเนาะ
ไข่มันบ่
แบ่งให้พี่น้องบ่
ก็ แบ่ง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 ก็ราคาเกษตรกรคือกันนั่นล่ะ
โอ้ อันปันปันปันกันไปสร้างอาชีพเนาะ
แม่นแม่นปันกันไปสร้างอาชีพคือกัน
พอได้พอได้เงินได้ทองให้ลูกให้เต้าใช้จ่ายในครอบครัวไปโรงเรียน
อยากได้ไข่ไก่ก็โทรมาที่เราจะเอาให้
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเพิ่นได้บ่น้อยเด้อครับพี่น้องผมนี่
เดือนหนึ่งก็พอได้พอได้ใช้อยู่ตอนเลี้ยงทีแรกก็ว่าสิเอาไปขายไสบัดพอได้ขายแล้วบัดสิเอาอยู่ไสมาขายบาด
นะครับ เออสิเอาอยู่ไสมาขาย
แม่น
ตอนบ่นี่เฮ็ดว่าสิไปขายไส
แม่นสิเอาไปขายไสคิดยากกุมหัวไว้ท่าล่ะ
บ่ได้ผลผลิตออกมาบาดนี้
บัดได้เป็นโตเป็นไข่
จักสิเอาไสมาขาย
ขอขอแต่ว่าตั๊กแตนเราให้มันไข่เต็มท้องนั่นบ่มีปัญหาครับขายดีขนาดคนนี่ติดใจถามต่อกันแซว
ของกินบ้านเฮามันแซ่บแท้ตั๊กแตนเนาะ
แซ่บหั้นแหล้ว ของบ่ได้เกลือหัว หัวอาหารกินแต่หญ้า
พวกแมลงพวกแมลงนี่วิตามินสูงกว่าหมู่เด้เดี๋ยวนี้ทั้งพวก
แม่นโปรโปรตีนสูง
ทั้งพวกไอ้ทั้งยุโรปทั้งสหรัฐทั้งนี้เขา เกาหลีเด้อเดี๋ยวนี้เขากำลังอันอันนั้น กำลังรณรงค์ให้อันพวกประชากรเขานั่นนะพวกคนอยู่ในประเทศเขานั่น ไอ้เลี้ยงแมลงคือกัน
อ๋อ
คือกี้ตั๊กแตนอิหยังพวกแมงดาพวกหยังบ้านเฮานั่น เขาสั่งไปจากบ้านเฮาปีหนึ่งปีหนึ่งโอ้บ่น้อยๆตันเด้
อืม
พวกแมลงนี่ ตามที่ศึกษาเบิ่งนะ
ตอนแรกตอนแรกประเทศเขาก็อยากฆ่าเนาะ
นะครับพี่น้องครับ
เอาไปเอามาเห็นประเทศไทยเฮ็ดก็เฮ็ดนำประเทศไทยบัด
แม่น จักหน่อยค่อยส่งมาให้เฮากินเด้อจักหน่อยเฮาเฮากินเฮาเพราะว่าเพราะว่าเฮากินเบิด โดยเฉพาะคนอุบลนี่กินเบิดซุอย่าง <laughs>
ช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม
บ่กินขี้กระเดือนกับปิง <laughs> ต่อว่าซั่นอยู่ไสก็ไปหามาแขวน ตั๊กแตนเฮาก็เลี้ยงได้เนาะซุมื้อนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องเด้อครับสนใจเด้อ ก็โทรมาสั่งเพิ่นครับเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้เบอร์โทรเท่าใดก่อนเนาะไข่มัน
หะ
ไข่มันเท่าใด
ไขมันบ่ อาจจะคุยกันหลัง หลังหลังไมค์
เออๆๆๆแม่นๆๆราคาไข่ก็คุยกันเอาเองเลยครับเด้อตัวนี้ผมบ่ฮู้นำ
จะคุยกันหลังไมค์ เพราะว่ามันก็ แม่นแม่นก็ เว้าถูกใจนั่นบ่ โอ๊ย จั่งใดก็ง่าย
อัน เบอร์โทรเบอร์โทร
<laughs> เบอร์โทร ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สี่สี่
สี่สี่
สองสามสอง
สองสามสองเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้อีกทีหนึ่งเลยครับเด้อ สนใจราคาบ่มีปัญหาครับพี่น้องผมนะครับ
หรือว่าบ่สะดวกโทรก็มีเฟซนะครับ
เออเฟซ
นายอั๋นเกษตรบ้านนา
นายอันเกษตรบ้านนาบ่
แม่น
ซื้อเพจเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิอั่นขึ้น หน้าเพจหน้าปกเพจให้นำ นะครับพี่น้องผมสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อมื้อนี่เกี่ยวหญ้ามามาถิ่มอึลงนี่แหละครับนี่แล้วก็หนีแล้วไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น
ถิ้มอึลงพื้นขี้ดินเพิ่นดอก แม่น บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย
อันจัก จักจักมื้อเนาะเฮาเก็บอันเฮาเอาไข่ได้จังซี่นะถึงขั้นเอาไข่
จัก จักมื้อบ่
แม่น
อั่น ตามหลักมันก็ เพิ่นก็ให้เบิ่ง เบิ่งเนาะว่าเพิ่นโคมกัน
โอ้
เพิ่นโคมกันแล้ว กะว่าเพิ่นโคมกันเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เราจั่งเอาใส่
เออ
แต่ว่ามันก็เว้าถึงอายุในช่วงแต่ละฤดูมันก็บ่คือกัน นำเพิ่นจับคู่นั่นนะ
แต่ว่าเราสังเกตเอาว่าเพิ่นจับคู่
แม่นแม่นแม่นใช้การสัง สังเกตเอา
หลายแล้วว่าซั่นอันถ้าอยู่ในบ่อเฮานี่
แม่นแม่นแม่นครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
นี่คือ
แม่น ถ้าเพิ่นจับคู่ได้แล้วคือเอาไข่คือเอา
เพิ่นจับคู่ได้หลายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แม่น
เพิ่นก็สิไข่เนาะ
แม่น เพิ่น เราก็เอาทรายเข้าไปให้เพิ่นไข่บัด
อืมไข่ใส่ใส่ทรายบ่
แม่น ใส่ทราย
เฮาเอาทรายใส่ถาดมากองไว้
แม่น
เพิ่นก็สิมาไข่ใส่คือเจาะใส่คือจั่งเพิ่นไข่ใส่ดินใส่น้ำดินนี่
แม่นแม่นแม่นแบบเดียวกันเลย
เนาะ อืม บาดเฮาก็ไข่มาอั่นมาขยายพันธุ์ต่อ
แม่น
บาดเฮาเอาพอแล้วบาดนี้เฮาก็ ปล่อยให้เพิ่นไข่แหน่
จำหน่าย แม่น
ให้ให้เพิ่นไข่เต็มท้องแล้วเฮาเอาออกจำหน่าย
ให้เพิ่นไข่แหน่จักหน่อยเราเราก็เอาออกจำหน่ายเพราะว่าอายุ
โอ้
อายุเพิ่นนั้น เว้านำเว้ามันก็อยู่ประมาณแค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบมื้อ เพิ่นบ่ได้อยู่ถึงหก หกสิบมื้อคือเพิ่นว่าดอก
เออ โอ้
อายุมันบ่ถึง
สามสิบสี่สิบมื้อบ่ได้ลงทุน ลงทุนแต่อั่น เบิ่งเด้อ ไข่เด้ไข่มันเนาะ
แม่น
แล้วก็แล้วก็มุ้งนี่เนาะ
แล้วก็มุ้ง แม่น
มุ้งนี่ เดี๋ยวเด้อรูดๆอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิออกเดี๋ยวมันสิมาโซ่วงข้างนอก
<chuckles>
<laughs> บ่ทนไล่คูบเลยนี่นี่มุ้งครับพี่น้องผม มุ้งนี่กว้างเขาได้หน่อยเนาะ
เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ
แม่น
เป็น เบิดนี่ก็เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบเนาะ
แม่น กว้างคูณยาวคูณสูง
เบิ่งครับพี่น้องพี่ พี่ที่เราเบิ่งข้างนอกนะครับเด้อ โคตรแห้ง เอาไปเลี้ยงกินก็คุ้มครับพี่น้องไปเลี้ยงกินอุ้ยเบิ่งแน่พุ่น นะครับข้างนอก
มันไข่มาบ่หลายเด้
พี่ครับโอ
เลี้ยง้ เลี้ยงไว้พอได้กิน
เป็นโคตรแห้ง พี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับมุ้งอยู่ประมาณซ้ำนี่ ถ้าสมมติว่าพี่น้องเฮาเพิ่นเพิ่นอยากได้มุ้งนำนี่ ได้บ่
อ่า
เย็บให้อยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดครับบ่ได้เฮ็ดก็สั่งสั่งเพิ่นในเน็ตคือกัน
โอ้ บ่
แม่นสั่งเพิ่นในเน็ตเข้าหาในเน็ตหลายอยู่ดอกครับซุมื้อนี้หลายหลาย
โอ้
เบิ่งในเน็ตเอา
ไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตเนาะ
แม่น
มุ้งตั๊กแตนว่าซั่นเนาะ
แม่น
พะโว้บ่โลดเด้
มุ้งตั๊กแตนว่าซั่นหลายแรงซุมื้อนี้แล้วแต่เราสิสะสิสะดวกเลือกเอาแบบใดแบบเท่าใดก็เลือกเอานำเพิ่น
อยู่หน้าก็ อยู่อัน อยู่อยู่หน้าก็ก็หลายคือกันเนาะ
หลายคือกัน
ไข่ก็พร้อมส่งให้พี่น้องนะครับสั่งจอง
ไข่กับ ไข่ก็พร้อมแต่ว่าต้องท่าอีกจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นกำลังลอกคราบ
มุ้งเฮานี่เป็นมุ้งอันมันเป็นมุ้งเขียวได้หน่อยเนาะเป็นเป็นมุ้งพิเศษได้หน่อยเนาะมัน
บ่แม่นบ่แม่นมุ้งไนลอน
โอ้
มุ้งไนลอนตาสามสิบสอง
คณะผ้าเขียวเฮ็ดเด้
ผ้าเขียวเฮ็ดก็ได้อยู่แต่ว่าหั้งเพิ่นหั้งอยากตาห่างแหน่เพิ่นอยากกัด
จะกัดเนาะ
แม่น
กัดขาดแล้วก็ออก
กัดขาดแล้วก็ออกเราบ่ทนมาฟูมาซ่อมมาแซมมันบ่คือมุ้งแบบนี้ มุ้งแบบนี้เพิ่นจะยึดเพิ่นถึงแม้ว่าราคาเพิ่นแพงแต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงได้โดน ได้หลายรุ่นได้หลายปีบ่คือมุ้งเขียวเรา
นี่นะครับพี่น้องครับ
เขียวมันเลี้ยงบ่ได้โดน
ถ้าสนใจเด้อครับเด้อก็โทรมาสอบถามมึงครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ นะครับ หรือพี่น้องอยู่ไกลเด้อครับเด้ออยากมาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับอยากมาเบิ่งว่าบ่ได้ใส่ขากล่องเซ่เนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อัน <laughs> อัน คันไผอยากมาเบิ่งก่อนก็ได้เด้อครับไผอยู่ไกลเด้อนะครับก็มาเบิ่งก่อนก็ได้ว่าโอ้มันเลี้ยงจังไดจังไดเฮ็ดจังไดเนาะนี่ล่ะครับโครงสร้างมันเฮ็ดง่ายๆตัวนี้เฮ็ดกันอันอีหยังเนาะนี่เนาะ
กันมดกันมด
กันหมดเนาะเอาน้ำใส่เห็นบ่
แม่นเอาน้ำใส่
แบบตู้กับข้าวเฮานี่เนาะ
แม่น
ศัตรูเพิ่นก็คือสิแม่นมดแม่นบ่
จัง แม่น มดหลักๆเลยคือ
ถ้ามดขึ้นไปนี่สแลบแก็บโลดว่าซั่นเถาะ
แม่น แต่ว่าถ้าถ้าถ้าขึ้นไปตอนเพิ่นใหญ่บ่ค่อยมีปัญหาดอกแต่ว่าถ้าตอนเพิ่นน้อยๆน้อยๆออกจากไข่ใหม่ๆนั่นมีปัญหา
เออ มดหามเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่นมดกินหนีมดบ่เป็น
ถ้าขึ้นช่วงนี้คือตั๊กแตนหามหมด
แม่น
กลับกัน
ตั๊กแตน มดลี้ตั๊กแตน
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อขอบคุณขอบคุณน้องอันนะครับเด้อนะครับเกษตรวัยรุ่นนะครับ เกษตรเงินล้านด้วยกันได้อครับอยู่ทงนั่นเดี๋ยวผมสิประคาผ่านไปสิพาไปเบิ่งสวนเพิ่นโอ้ยเฮ็ดคักขนาดบ่จักปูจักปลาอีหยังมีเบิดทุกอย่างโลด มีครบทุกอย่างครับอยู่หั่นบ่มีแต่เพชรกับพลอย อันเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณน้องอันนะครับเด้อ
อ่าขอบคุณครับ
อ้าวสวัสดีครับ ที่ให้เยี่ยม ชมฟาร์มนะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดเอาไว้เฮือนเพิ่นครับ หลังหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องท่านใดสนใจเด้อครับเด้อนะครับก็โทรมาสอบถามเบิ่ง เอาไปเฮ็ดไว้พี่น้องผมนะครับบ่ยากอย่าไปนอนขาขึ้นห้างบ่มีหยังเกิดขึ้น นอนเอาขาขึ้นห้างมือใกล้หน้าผากอยู่หั่น เฮ็ดอันนั้นดีบ่นอ เฮ็ดอันนี้ดีบ่นอโอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดอยู่มันเป็นตะหลุบแท้พุ่นว่า <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ตัดสินใจครับพี่น้องผมเฮ็ดง่ายๆเฮาเฮ็ดหยังก็ได้นี่คือ ไอ้อันเฮาเฮ็ดไว้จังซี่เฮาก็ไปหาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นได้ครับ
ลงทุนรอบเดียว
บ่จำเป็นต้องมา
ลงทุนรอบเดียวมีกินตลอดไป
โอ้ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของ ดาบแอร์ด้วยครับเด้อนะครับ ไอ้ ทางเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยถ้าคิดว่า คลิปนี้นะครับอาชีพนี้มีประโยชน์อยากให้พี่ให้น้องเลี้ยงอยากให้พี่ให้น้องเห็นนำเด้ว่าซั่นก็กดแชร์ไปเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับฝากติดตามเนี่ยก็แล้วกันเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับ น้องอันนะครับเด้อขอลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ